เมนูร้อยร้อยขนมจีนมดโลข้าวมดหม้อมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แอนจะชวนเพื่อนๆมาทำแกงกะทิไตปลาปลาย่างกุ้งสดผักรวมกัน พร้อมเคล็ดลับแกงยังไงไม่ให้คาวรสชาติเข้มข้นแต่ไม่เค็ม ได้สูตรนี้ไปบอกเลยว่าร้อยร้อยฟินฟินกันยกบ้านเหมือนเดิมค่ะ วันนี้แอนก็เตรียมเครื่องไว้เยอะเลยค่ะทำเมนูนี้ทีไรก็ต้องจัดแบบหม้อเติบเติบวัตถุดิบพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลย
วัด
ไตปลานี่ก็เป็นไตปลาทูแท้ๆที่แม่ทำเองแล้วก็ส่งมาให้แอนค่ะ เคล็ดลับการแกงไม่ให้คาวก็ต้องนำไตปลามาต้มกับตะไคร้หัวข่าแล้วก็ใบมะกรูดก่อน ไตปลาหนึ่งถ้วยตวงต่อน้ำเปล่าทั้งหมดสองร้อยมิลลิลิตรจากนั้นก็ปิดฝาต้มไตปลาทิ้งไว้จนกว่าไตปลาจะเดือดเลยค่ะ
จาก
พอไตปลาเดือดดีแล้วก็นำไตปลามากรองได้เลยกรองไตปลาเอาแต่น้ำค่ะ จากนั้นก็นำน้ำไตปลาไปเทใส่หม้อ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงเผ็ดใต้ลงไปสูตรของแอนจะไม่เพิ่มเคยลงไปนะคะ
สูตร
ละลายเครื่องแกงกับน้ำไตปลาให้เข้ากันดี พอน้ำแกงเดือดก็ตามด้วยกะทิลงไปกะทิที่ใส่ลงไปก็เป็นกะทิที่ผสมทั้งหัวแล้วก็หางกะทิค่ะ
ดี กัด
จากนั้นแอนก็จะใส่ลูกเขือลงไป สูตรที่บ้านแอนเวลาทำแกงไตปลากะทิก็จะใส่ลูกเขือทั้งลูกเลยวิธีการนี้จะทำให้เวลาเราอุ่นแกงหลายๆวันมะเขือของเราก็ยังไม่เละค่ะ
ค่ะ
จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเต้าลงไปแล้วก็หัวมันเท
แล้ว
แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้สดต้มลงไปทีเด็ดวันนี้ก็คือหมวงเล็ดล้องอค่ะเพื่อนๆ
และ
มีเพื่อนๆแนะนำมาหลายคนเลยค่ะว่าหมวงเล็ดล้องอกเอามาแกงไตปลาจะเข้ากันร่อยมากๆ วันนี้ก็จัดให้เลยค่ะเพื่อนๆใส่ผักทุกอย่างลงไปแล้วก็ปิดฝาค่ะ
ใส่
ต้มผักให้สุกแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ตามด้วยเนื้อปลาย่างลงไปได้เลย เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาทูย่างหรือว่าเนื้อปลาโอปลาซาบะก็ได้ค่ะ เลือกปลาตามความชอบได้เลย แล้ววันนี้แอนก็เพิ่มกุ้งลงไปด้วยค่ะ
แล้ว
แล้วแอนก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียกจะทำให้แกงของเราไม่เค็มโดด
ไป
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยค่ะ แอนก็จะต้มต่อจนผักสุกแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอค่ะ ผักทุกอย่างเดี๋ยวพอเราปิดแก๊สเขาก็จะสุกอยู่ในหม้อค่ะ ผักของเราจะได้ไม่เละ ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปค่ะคนแค่พอเข้ากันก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับเมนูแกงไตปลาปลาย่างกุ้งสดผักรวม สูตรนี้บอกเลยว่าแกงเข้มข้นถึงเครื่องแต่ไม่เค็ม ยิงวันนี้ได้หมวงเล็ดล้องอกเอามาใส่แกงไตปลากะทิวันนี้ยิงเข้ากันร่อยมากๆ เมนูนี้ถ้ากินกับขนมจีนก็มีมดโลหรือว่ากินกับข้าวสวยร้อนๆก็มีมดหม้อแน่นอนค่ะมาค่ะมาค่ะเพื่อนๆตักขนมจีนมาร่อยจังหู้ด้วยกันค่ะ
โอ มา